สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับวันนี้เรายืนกันอยู่บริเวณไหนครับพี่ชายครับ
ถนนเส้นข้างหน้าเนี่ยนะครับก็คือถนนเส้นคลองเสือนะครับ
คลองเสือนะครับ
เราวิ่งมาจากวงเวียนบ้านไร่นะครับระยะประมาณ3
ครับผม
กิโลเมตร ก็มาถึงที่ดินแปลงนี้ครับ
ครับผมที่ดินแปลงนี้ติดถนน
หน้ากว้างเนี่ย ประมาณ40 เมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ย
ครับผม
ระยะประมาณ39 เมตรที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะภายในที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็มีสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วบางส่วนนะครับ
ครับผม
เดิมเราดูจากสภาพแล้วเนี่ย ท่านเจ้าของที่ดินน่าจะทำคล้ายๆเป็นร้านอาหารนะ
ครับผม
มีเพิงสำหรับเปิดร้านแล้วก็ มีห้องน้ำที่สร้างไว้ต่างหากเนี่ยสำหรับบริการลูกค้าอยู่2ห้อง
ครับผม
ด้านหน้าที่ดินเนี่ยขุดเป็นสระเอาไว้นะครับแล้วก็มีสะพานเดินข้าม ครับผมส่วน
เหมือนจะตกแต่งไว้เป็นร้านอาหารนะครับมีสองเพิงที่เห็นตรงนี้เป็นโซนร้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซนที่ให้ลูกค้านั่งรับประทานอาหารนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีบ้านพักที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับที่เราดูเนี่ย ติดแอร์ไว้ด้วยมีอยู่2ห้องนะครับแล้ว
ครับก็อาจจะเป็นบ้านพักพนักงาน
หรืออาจจะทำเป็นบ้านเช่าก็ยังได้เลยนะครับน้องชายแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์ที่เป็นบ้านไม้ยกพื้นนะครับ
ครับผม รวมถึง
นำมาตั้งไว้อีกหนึ่งหลังนะครับ
ครับผม
ถ้าเราสังเกตด้านหลังนะครับน้องชายเราจะเห็นองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
ครับนั่นก็คือหลวงปู่ทวดนะครับองค์ใหญ่นะครับที่เข้าจากซอยหลวงปู่ทวดจากเส้นธนรัตน์อีกด้านหนึ่งนะครับ
นะครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นั่นแสดงว่าตรงนี้เราก็อยู่ไม่ห่างถนนธนรัตน์เลย
ใช่ครับจากตรงนี้เนี่ยถ้าวิ่งไปเส้นธนรัตน์เนี่ยระยะทางประมาณ5 กิโลนะครับ
ครับผม
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ตำบลหมูสีนะครับผม
ครับ
อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล388 เมตรที่ดินเนี่ยนะครับหันหน้าทางด้านทิศใต้ สำหรับท่านที่มองหาพื้นที่ดินขนาดไม่ใหญ่แล้วก็สามารถทำธุรกิจได้ด้วยเนี่ยนะครับก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับผม
ครับ
อาจจะมาสานธุรกิจต่อในการเปิดร้านอาหารนะครับหรือว่า ทำธุรกิจห้องเช่าก็ยังได้เลยนะ
ครับ
แถวนี้นะครับก็เป็นย่านของชุมชนนะครับมีแรงงานจากต่างพื้นที่
ครับ
ที่เข้ามาทำงานในแถบเขาใหญ่นะครับก็มีคนหาเช่าอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ถ้าสังเกตดีๆตรงเดินขึ้นไปตรงร้านเนี่ยครับเป็นเนินขึ้นไปด้วยนะครับพี่ชัยครับ
ใช่ครับเป็นเนินเตี้ยๆเดินขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับแสดงว่าออกแบบไว้อย่าง พอเหมาะกับการที่จะทำร้านอาหารนะครับปรับปรุงอีกนิดหน่อยก็จะได้ร้านอาหารที่สวยงามเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับระบบน้ำเนี่ยก็คือใช้น้ำประปาหมู่บ้านนะ
นะครับ
แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยก็คือของการไฟฟ้า
ครับผม
ส่วนภูมิภาคอยู่แล้วนะครับผม
ครับ แล้วถ้าเกิดเรา ไม่มองว่าเราทำร้านอาหารแล้วถ้าเราปลูกบ้านพักอาศัยแล้วครับพี่ชายมองว่าเป็นยังไงครับโซนนี้
ก็สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนที่เป็นยังเป็นที่ว่างอยู่เนี่ยมีเยอะมากนะครับ
ครับผม
เพราะด้วยขนาดของที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นโฉนด381ตารางวานะครับ
ก็เกือบไร่เลยนะฮะ
แล้วก็สำหรับห้องพักอะไรอย่างเงี้ยด้านหลังนะครับก็อาจจะเป็นห้องรับรอง เวลาที่มีแขกมาก็ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเราเห็นโดยรอบเนี่ยก็จะเห็นเขาล้อมรอบเลยนะครับ
ใช่ครับ จะเห็นเขาล้อมรอบเลยทีเดียวนะครับ อยู่ในทำเลที่ดีเลยทีเดียวนะครับย่านชุมชนจะสานต่อธุรกิจก็ได้
จากที่ดินแปลงนี้ไปเนี่ยนะครับน้องชาย
ครับครับ
ก็จะเป็นโรงเรียนคลองเสือ
ครับก็เป็นโรงเรียนคลองเสือนะครับ
นะครับ
เรียกได้ว่าถ้าจะทำ บ้านพักก็ยังสามารถทำได้นะครับ
ครับ
ด้วยทำเลแล้วสวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับราคาขายนะครับท่านเจ้าของที่ดินเสนอขายยกแปลงนะครับราคา6 ล้านบาทครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งที่ดินสวยๆนะครับจากช่องคุณชายขายที่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ชายและน้องชายของช่องคุณชายขายที่ด้วยนะครับถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้หรือแปลงไหนๆนะครับของช่องคุณชายขายที่ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์
0647978978 ครับ
ครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีที่ดินหรือมีบ้านที่อยากให้เราช่วยทำโฆษณาให้ก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าถ้าท่านใด ดูคลิปของเราแล้วยังไม่เจอที่ดินที่ถูกใจนะครับก็
ครับผม
จะโทรมาคุยกับเรา
ครับ
นะครับปรึกษากับเราเพื่อให้เรา เป็นคนกลางในการที่จะหาที่ดินแปลงสวยๆที่ตรงกับความต้องการของทุกๆท่านเนี่ยเราก็ยินดีนะครับ
ครับเราก็ยินดีนะครับและถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับและอยากจะให้ช่องคุณชายขายที่พาชมที่ดินนะครับก็ติดต่อนัดกันไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับช่องคุณชายขายที่เรายินดีให้บริการนะครับพาท่านผู้ชมเข้าชมแปลงที่ดินแปลงที่ท่านผู้ชมสนใจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ